สองสองนะคะเป๊ปปี้ค่ะ
MUT ยี่สิบสอง นะคะ เป๊ปปี้ เพอร์เพรชชิวา เสริมทรัพย์สมิธค่ะ ประกาศสละสิทธิ์การประกวด MUT ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็ทำเอาแฟนนางงามเนี่ยถึงกับช็อกเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่พี่ปุ้ยปิยาภรณ์ค่ะ ผู้อำนวยการกองประกวด ออกมาไลฟ์แถลงการกลางดึกนะคะ เมื่อมีสาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่เพิ่งจะรู้ใจตัวเอง แล้วก็มี passion ที่ยิ่งใหญ่กว่าการประกวดนางงาม จึงตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อนะคะ ซึ่งสาวงามคนดังกล่าวก็คือเป๊ปปี้ เพอร์เพชชิวา เสริมทรัพย์สมิธ MUT ยี่สิบสอง พวกเรานั่นเอง โดยแม่ปุ้ยค่ะได้เผยต่อด้วยว่าเป๊ปปี้นั้นต้องการจะไปเรียนต่อในระดับปริญญาเอก แล้วก็อยากบอกแฟนๆว่าพี่เลี้ยงเองก็ไม่ทราบเรื่องนะคะ อย่าดราม่า เพราะว่าไม่มีใครรู้ มีแค่เป๊ปปี้ค่ะที่รู้เรื่อง เขาก็เดินมาบอกแม่เองก็ช็อกเหมือนกัน โดยเป๊ปปี้นั้นได้ออกมาร่วมไลฟ์ด้วย แล้วก็ขอโทษแฟนๆนางงามนะคะ พร้อมทั้งน้ำตาเลย ก่อนที่เธอจะขอบคุณแฟนๆที่คอย support เธอมาตลอด แม่ปุ้ยนะคะยังได้เผยต่อด้วยว่าเป๊ปปี้เนี่ยก็จะขึ้นโชว์ตามเดิมที่ได้ฝึกซ้อมเอาไว้นะคะ ทั้งในรอบ preliminary competition แล้วก็ใน final competition ต่อไปด้วย เพราะว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ ให้กับลูกผู้หญิงคนหนึ่ง โดยในรอบ preliminary competition นะคะ ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ และรอบตัดสินหรือว่า final competition เลยก็จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมค่ะ
Everything. I want to say thank you to all my fans and all the love and support. And I know, I know you're disappointed and I'm so, so sorry. But if you truly love and support me, you'll understand why you <laughs> you're allowed to be disappointed. You're allowed to be upset, but please don't hate me. I promise.
คือเรื่องนี้เนี่ยแม่ก็จะพูดนิดหนึ่งนะคะว่า คือแม่ก็เข้าใจเขาอะ แล้วก็สอนเขาไปว่า
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ